เป็นปกติแล้วเวลาเราคบใครเราจะมองถึงอนาคตเพราะเรารู้สึกว่ามันก็แฟร์ๆกันทั้งคู่เราจะได้ไม่เสียเวลาทั้งคู่ แล้วก็ถ้าเราแพรเชื่อว่าถ้าเรามีภาพเดียวกันน่ะ ไม่ว่าจะกับความรักหรือกับการทำงานอะมันจะเหมือนเราจะไปด้วยกันแล้วมี goal เดียวกัน แล้วมันจะทำให้ทีมเราเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นพูดทุกวัน
เออ
เราบอกว่าโอ๊ยวันนี้ไปทำงานเหรอเก็บตังค์นะเก็บตังค์นะเก็บตังค์ซื้อแหวนนะเก็บตังค์นู่นเก็บตังค์นี่อะไรเงี้ย
เขามองอนาคตเหมือนเราที่เรามองถูกปะ
ใช่ ก็พอเขามองนี่แหละก็เลยเออได้คบกัน เพราะถ้าเขาไม่มองเราก็คง เธอไปเถอะ จริงๆเราก็มีลง detail นะคะ คือเดี๋ยวนี้พองานแต่งอ่ะมันไม่ได้แค่แบบงานเย็นจบใช่ไหมมันอาจจะต้องมีงานหมั้นอ่ะถ้าอย่างหนูมีเชื้อสายจีนอะต้องมีแบบยกน้ำชา แล้วมันจะมีแบบ อะไรยิบย่อยเยอะแยะ ที่เราไม่ค่อยรู้ detail แต่เราไปรู้มาว่างานยกน้ำชา มันคืองานที่เราจะได้ตังค์
อ๋อจากผู้ใหญ่
ใช่ คือบ่าวสาวจะได้เงินจากผู้ใหญ่ ก็เลยคิดว่างานยกน้ำชาจะยังเก็บไว้อยู่ <laughs> ก็มีบ้างไปดูว่าแบบอุ้ยงานนี้เราชอบ งานนี้เราเก็บอันนี้ละงานนี้เราอุ้ยอันนี้สวยอะไรอันนี้สวยก็เก็บไว้
เฮ้ยก่อนหน้าเนี้ยเธอชอบบอกว่าโอ๊ยพระแม่ส่งพระแม่ส่งอะไรอย่างเงี้ยเรายัง คนเนี้ยเรายังเชื่อไหมว่าพระแม่ส่ง
คนนี้เพื่อนส่งมา
เอ อ